สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านตวงทองที่พื้นที่ทองผาภูมิครับ ตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าบ้านนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีลานโล่งนะครับ ตรงนู้นเนี่ยก็จะมีดาดฟ้าอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็จะมีห้องพักอยู่ตรงนี้รายรอบนะครับ ขณะที่ตรงนี้ก็จะเป็นพวกร้านกาแฟแล้วก็ร้านอาหารเช้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถ แล้วก็ส่วนด้านเนี้ยก็จะเป็นบ้านพักอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะมีที่จุดถ่ายรูปตรงนี้นะครับ ชื่อว่าบ้านตวงทองนะครับผม ซึ่ง location ตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจครับ เพราะว่ามีภูเขาเนี่ยล้อมรอบนะฮะเดี๋ยวผมถ่ายมุมสูงให้ดูเนี่ยนะครับ ก็จะมีภูเขาอย่างเงี้ยครับ ในช่วงที่อากาศหนาวเนี่ยก็น่าสนใจมากครับสำหรับบ้านพักตวงทองที่นะครับที่ทองผาภูมิเนี่ย แต่อาจจะต้องเข้ามาลึกหน่อยนะครับผมเนี่ยนะครับ ซึ่งห้องเนี่ยก็จะมีไม่มากครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในนะครับ แต่ละห้องเนี่ยก็จะมีระเบียงให้ดูนะครับ นี่ครับนี่ก็คือพื้นที่ภายในนะครับ ก็จะมีจัดเป็นโซนครับ โซนนี้ก็จะเป็นห้องที่เป็นสองห้องใหญ่ๆครับ ก็สามารถนอนรวมกันได้ครับ ที่สำคัญคือจะมีโต๊ะรับแขกอยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้คือโต๊ะรับแขก ขณะที่โซนนู้นเขาจะเป็นห้องครัว มีห้องครัวอย่างเงี้ยนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูก็จะมีตู้เย็นบริการให้หนึ่งตู้ตรงนี้นะครับผมสามารถมากันเป็นครอบครัวได้นะครับ ด้านนอกเนี่ยเราก็จะตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ ก็จะมี ชากาแฟให้ตรงนี้นะครับผม ขณะที่ด้านนอกก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวภายนอกอีกทีนะครับ เนี่ยนะครับ ขณะที่ห้องด้านในเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูว่าด้านในห้องเนี่ย เราเริ่มจากห้องแรกนะครับผม ห้องแรกก็จะเป็นนอนเรียงกันได้ห้าหกคนครับ อาจจะเยอะกว่านั้นเลยครับ เพราะว่าภายในห้องเนี่ย เนี่ยนะครับก็จะเป็นห้อง ที่เราสามารถนอนรวมกันได้ครับ ก็จะมี air condition ให้ตรงนู้นนะครับ หัวนอน แล้วก็จะมีหน้าต่างให้โดยรอบครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวให้หนึ่งห้องเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูห้องน้ำนะครับ อันนี้ครับ ตัวห้องน้ำเนี่ยก็จะมีชักโครกเนี่ยนะครับ ตัว อ่างล้างหน้ากระจกเนี่ยนะครับผม แล้วก็มีในส่วนของโซนอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยครับ สำหรับห้องนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหมาะสมในการที่จะมาเป็นครอบครัวนะครับผม อันนี้ก็คือเบาะนอนนะครับ นอกจากมีตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็จะมีเบาะเสริมตรงนี้นะครับ ที่สามารถรองรับคนที่จะมานอนร่วมกันได้ครับผม ด้านบนที่เราเห็นหลัง เนี่ยนะครับ ผมก็จะเป็นในส่วนของดาดฟ้าด้านบนครับ ที่ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราสามารถไปชมว่าบรรยากาศภายนอกครับ โดยเฉพาะช่วงเช้าที่จะมีหมอกลงนะครับ มันก็จะมีเห็นภูเขาโดยรอบ แล้วก็ตัววิวทิวทัศน์รอบๆตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเดี่ยวครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีระเบียงแล้วก็มีชานนั่งเล่นนะครับผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือมุมด้านบนดาดฟ้าของที่พักตวงทองนะครับ เราก็จะเห็นโดยรอบ เดี๋ยวผมจะแพนให้ดูโดยรอบนะครับ ว่าเราจะเห็นภูเขาเนี่ยล้อมรอบเหมือนอยู่ในหุบเขานะครับ อันนี้ครับบ้านที่เราไปรีวิวเมื่อกี้ก็อันนี้ครับจะเป็นหลังนี้นะครับ